สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชาลิสา พลแก้ว เลขที่ สิบเจ็ด ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงหลักการการเลี้ยงแมวค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูหลักการการเลี้ยงแมว เราจะต้องรู้ความหมายของการเลี้ยงสัตว์ค่ะ แล้วก็รู้ว่าสัตว์มีกี่ประเภท
การเลี้ยงสัตว์ หมายถึง การให้อาหาร การเลี้ยงดู การบำรุงพันธุ์ และให้สุขาภิบาล เพื่อให้ผู้เลี้ยงได้รับประโยชน์จากสัตว์ การเลี้ยงสัตว์แบ่งออกได้ ห้า ชนิด คือ สัตว์ใหญ่ สัตว์เล็ก สัตว์ปีก สัตว์น้ำ แล้วก็สัตว์อื่นๆ เช่น แมว สุนัข กระรอก กระต่าย
ซึ่งสัตว์ที่ดิฉันเลือกมานะคะก็คือแมว หลักการในการเลี้ยงแมวเนี่ยคือเราต้องมีเวลาที่จะเลี้ยงดูมัน แล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบ แล้วก็ต้องชอบมันจริงๆค่ะ ประโยชน์ในการเลี้ยงแมวนะคะคือ หนึ่ง ทำให้เราได้รู้จักการดูแลแล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้น สอง ช่วยกำจัดสัตว์ที่เข้ามาในบ้าน พวกจิ้งจก เอ่อ หนู แล้วก็แมลงสาบ แมวเนี่ยจะช่วยให้ผู้เลี้ยงได้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น วิธีการดูแลที่อยู่ของแมวนะคะก็คือ หนึ่ง นำที่นอนของแมวเนี่ยไปซักบ่อยๆ สอง หมั่นเปลี่ยนที่ขับถ่ายของน้องแมวเพื่อไม่ให้มีกลิ่นเหม็น และ สาม ต้องกวาดและเช็ดถูที่ที่น้องอยู่บ่อยๆค่ะ อาหารที่ให้แมวนะคะก็จะมีหลายประเภท เช่น อาหารเม็ด อาหารเปียก หรือว่าอาจจะเป็นข้าว ซึ่งในการที่เราจะให้อาหารจะต้องดูให้เหมาะสมกับช่วงวัย เช่น แมวที่มีอายุเพียง สองถึงสาม เดือนควรให้กินอาหารเหลว หรือให้กินนมจากแม่ วิธีการดูแลแมวก็คือ หนึ่ง พาไปหาสัตวแพทย์เพื่อฉีดวัคซีน สอง ให้อาหารที่ถูก ให้อาหารที่ถูกต้อง แล้วก็ สาม ควรเลี้ยงในระบบปิดค่ะ